สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาลงแพปั๊มกันนะคะ ปั๊มมอเตอร์นะคะ2ตัวนะคะ
ก็
นี่นะคะ
แดงแดงไม่ได้มองกันนะหายไปคนนะ
อันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเอาลงนะคะเสียดาย
โวยวายยายเอาลืมนับ
ไปดำนานแล้วเดี๋ยวแข้งขาไปเกาะสปริงแล้ว
มาก นี่นะคะ
มอเตอร์15แรง
มอเตอร์15แรงเหรอ
15แรงก็3แรง2 ตัว
ก็ 3แรงนี่นะคะ อันนี้คนทำนะคะ
จริงๆบอกว่าดำ
นี่อดัมนะคะทำ
ไปครึ่งชั่วโมงให้โผล่
อันนี้ตัวใหญ่นะ15แรงเหรออดัม
15แรง
ยก
3แรงตัว15แรงตัวนึงเนี่ยเนี่ย
เรามีเชือกไหม
อันนี้เราใช้ถังกี่อันน่ะเนี่ย
เอาเชือก มีเชือกแดงไหมเอามาเต้าทางนู้นยึดทางนู้นหน่อยเพราะมองแล้วมันกระดกอย่างนี้ได้
4 2 4 6 ตัว6ถัง
เอาเชือกมาเต้าหัวนู้นยึดติดก็
อันนี้นะคะ
อย่างนี้ป่ะ
คือ
ได้เอาถ้าทำให้ตรงมาทาง
แพที่อาดัมเขาทำนะคะ
พอ เหล็กนี่เดี๋ยวต้องเอาไปเอาออกให้มันสูงกว่านี้หน่อย
หัวเอาเหลือกดีไหม
นั่นแหละกำลัง
ใหญ่หน่อย อุ้ยไป
โอเค มัดคานล่างเลยคานตัวแพ้ หรือจะคานนั่นก็ได้
แหมทำก็ทำที่ต้องขอโค้งมันก็ดีจริงๆนะ ต้องขอโค้งลังดีเลยนะ ตึกพอดีเลยแล้วไอ้ต้องใส่ปอกก็ต้องขอศอกนะเลื่อนไปเลื่อนมาได้
มันยาวไป เราทำตรงนี้มันก็ได้แค่นี้เอง ถ้าได้อยู่ตรงนี้แจ๋วเลย
นั่นแหละเราทำใส่ปอกต้องขอศอกเลยไงขอศอกทางนู้นนะ
เอาต่อติละหมัดติดก็ถอดูด ตัวกดอ่ะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาต่อที่คอปั๊ม
ยกหัว ยกหัวลง
เฮ้ยหรือจะอย่างงี้ ลุงเตียว
ฮะ
ฉอกหลังคาได้ไหม หิวหลังคา
มันก็ได้มั้งแต่ถ้าว่าจะทำตรงนี้เอา ตัดไอ้เหล็กแป๊บ
ข้าง
ค้ำไหม
นิ้วอ่ะแป๊บนิ้วผ่าครึ่ง เรา
เอามาก็
มาสวมนี่เราออกขึ้นนี่แล้ว
มาค้ำไหม
ข้ามยัน
ตัวนี้ยาว
ข้างบน
ทำแบบตัวที่อ่ะ
เออ
หมอค้ำนี่เลย
ใช่ อีตัวนั้นมันก็
ไม่งั้นก็ต้องเอาเชือกมาเต้าตรงนี้ช่วยก่อน
ใช่ตาฟรีกันบนหลังคาได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวมัดตรงนี้ขึ้น
เอ๊ะกุญแจเบอร์19หน่อยเอ๊ะ
เบอร์19
อันนี้มัดนะ
สลิงอันนั้นมัดก็แพอันไหนอะลุงเจียว
9ตัวโค้งนะตัวเล็กๆโค้งๆนะมันจะค้ำโค้งนะ
อันนั้นน่ะ มีนั่นอยู่นะเนี่ยลุง
อยู่ในถุงเปล่า
ไอ้สลิงลุงเจียวน่ะเอากระดูยึดไว้ให้มันพอดี
โน่น นี่ก็คิมล็อกเอาคิมล็อกมาด้วย
เผื่อมันหลุดหายอย่างเดียวไม่ใช่เผื่ออะไรเผื่อหลุดหาย ใครคันใครคันเอาใจเลยคันน่ะ ก่อนเลยสิโผ
ใช้นิ้วบิดครับ
มือมา แต่นิ้วเดียวคงบิดไม่ได้
โรงงานกุญแจเจ๊ง
เจ้างานเลยขนกุญแจลงไปพอจะไปเวลาขึ้นมาตัวเปล่ามาเลยอะ ที่ ผู้ก็ดึงกันได้ไงไปเอ๊ก็ได้อะ
อ๋อไหน
อันนั้นกระไดอะ
ที่ไหน
โอ้ย
สอดเป็นรูใหญ่
ขึ้นได้เลย
ถ้าไม่มีบันได
จะหล่นไหม
ไปลอยอยู่กลางน้ำขึ้นไม่หลอด
ขึ้น
จะหล่นไหม
เปล่าถอดออกให้หมดเลยถอดน็อตออกให้หมดแล้ว
ใหญ่น็อตหายนะ
จะรัดตัวมันเองเหรอ
เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลย ถ้าจะรัดตัวมันเอง มันจะเข้าได้ป่ะ
เข้าไหน
ไอ้เนี่ย
ไอ้เนี่ยเหรอ
มันจะรัดแต่ว่าถูกกันอ่ะ
ไม่ก็ว่าจะเอาคล้องไง
พี่พูดเดี๋ยว
จะเอาคล้องไง
รัดตัวเองมันไม่ต้องหมด
เอาดึงไว้ก่อนไง ก็ดึงไว้ให้ตึงเลยติ้วไว้ให้ตึงเลยไงนะ
มันใส่ได้ป่ะเนี่ยกลับมาอีกที ติ้วจับไปผม จับไปนะ ติ้วเนี่ย มันเรียน มันจะได้กี่เต็มเนี่ยมันจะเต็มแบบ
พอดีนะสี่เส้นของติ้วแบบตอนถอดเองติ้วถอดให้กับสี่เส้น มีครีมเปล่ามึงป่าวะครีมล็อกอยู่หลังป่ะ
กิมล็อกข้างล่าง
ครีมล็อกนี้อยู่ข้างบน
ติงต้องขันข้างบนก่อนจะพึ่งขันข้างล่างนะ ถ้าข้างล่างเดี๋ยวรั่ว
ขันคู่นะ
ขันคู่บนก่อน
เอาแค่ตึงๆมือก่อนนะเดี๋ยวมันต้องขันหน้านี้ด้วยเดี๋ยวมันจะ
แต่มองดูแล้วขึ้นสี่ห้าคนสบายเลยนะเนี่ย
ได้ที่กินเหล้าใหม่แล้วนะจริงเนี่ย แล้วร้อนก็ลง แล้วไม่ขึ้นเลยแหละ กูภัยมา
เดี๋ยวต้นเส้นหยกกระไดขึ้นตะด้วยด้วยแล้วต้นจะใครไปจะลงก็เอาไดลง
ทำถึงก็ติดหลอดไฟบนนี่นะ ติ่งมาอยู่นี่ฮะ
ที่รถไฟก็ดีอยู่นะ
เรียกไม่ขึ้นเลยนะ
ติ่งมาอยู่นี่ฮะ ก็ทำไมกลางคืนไฟมอเตอร์เปิดอ่ะ
พอดีเลยฐานะ พอดี
กุญแจขัน ดึงมา
เบอร์8มัน
เบอร์7
อันนี้
กุญแจเบอร์7
เงินบ่มีบ่ได้เอามาบ่เก็บ
เชือกเขามีป่ะเชือก
บางก็
เชือกอะไร
เชือกนะมีสั้นๆไหมเจ้าเต่า
อันนี้ที่ตูที่ชมนั่งเลย เต่าจากนั้นนั่งขี่หลังคาเหรอ ที่ตูนั่งทับนั่นแหละ ใหญ่หน่อย
อะไรย้ำไปอยู่
มันเอียงมันหนาดำ
เอียงไปนิดๆเอียงไปทางโน้น ระวังหางลวดทิ่มกันเด้อ หางลวดน่ะไม่ต้องลูดขึ้นมาติดแล้วเอาไว้วงกว้างๆก็ได้นะ
โอ้ทำไงอาจารย์ ขี้ออก
ทำหูสายป่ะเนาะทำหูสายดึง การลังคาปิวดึงไงนะ
ไม่หลุดเลยนะ
ว่าลำน้ำยังไงมันก็ไม่จมว่าดำหัวจมตูดก็โผล่ พอตูดจมหัวก็โผล่ แล้วลือทำงาน
ได้อะ
ว่าโมโหแล้วหินถ่วงแม่งเลย3 วันแล้วยังไม่พอเลย
ได้ป่ะลุงเดียว
โอเคเลย
ได้ เอาเลย ถ่วงหลังคาในตัว
อืม
ตึงนะเดี๋ยว อันนี้ไม่ไอ้นี่ไม่มีค่าแล้ว ไม่ได้รับอะไรแล้ว
ได้รับแล้ว เรารออันนั้นลองหลับตรงคอน่ะอย่างเดียวคอโค้งอย่างเดียวน้อยเด็กยันหลังนะเอาซะเอาไปขอบหลังแล้วมันเอาข้างบน
เนี่ยเดี๋ยว อันบนเนี่ย ทำแบบเนี้ยเนี่ย ถ้าอันล่างแล้วก็พาเหล็ก
ขอบอมแบบอมอ่ะนะ
นิ้วมือก็ได้ เอามาอมนี่
นับเลย
ทำยันคำ อันนี้ก็บนนี้
เรามันไม่ได้ตอนนั้นมันไม่ได้ใส่วัตถุมาแล้วเราก็มองไม่ออก
มันไม่ได้คิดอ่ะ แต่ว่าของทุกอย่างมันต้องแก้ไปเรื่อยๆของเราไม่ได้ทำขายเราทำใช้ดัดแปลงได้เรื่อยเนี่ย
ไปเป็นค่อยไป
มันไม่มีแป้นลงนาไง
ไม่มีแปลนคือเป็น ไปเรื่อยเปื่อย
เนี่ยคิดว่าถ้าเขาดูดอันเนี้ยขับอยู่ในรูนั่นหรืออยู่นู่นนะโหนู่นต้องทิมแน่เพราะมันหนักข้างนู่น เลยดูดยืน
แต่ทำอย่างนี้ไว้ก็โอเคแล้วนะเนี่ย
มีอะไรกรอกน้ำ
ฮะจะกรอกเลยเหรอ
จะได้รูดมันหลวม
อ๋อ
จะได้ขยับหาทีเดียวเลย
กระป๋อง
นี่ป๋องนี่ป๋องเทเอาไอ้นี่ออก
พูดใส่เต็มเลย โอ้พอจะเต็มนู่นนี่น้ำมืด
ถ้าอมพ่นต้องหัวหน้าติ่งก็ถนัด แต่ว่าหน้าติ่งก็ทะเลมีคนที่กินเป็นชามๆอ่ะก็ถนัด
ไม่ไหวเลย
กินนะได้ข่าวกินเป็นชามไม่ใช่เหรอ เมื่อ2 วันที่แล้วที่เทปูนอ่ะ มีคนเขากินเป็นชามไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแล้วถอดฝาบนมาถอดฝาบนมาถอดฝาบนกรอบเอง ถอดฝาบน
เปิดฟ้า
เปิดฟ้าเลย
อันนี้เอาของมานะอันนั้นอันตัวที่ว่าเป็นเบนซ์นั่น
อันไหนแบนน่ะ
ฟ้าทางนั่น
อย่าใช้ก็นั่งได้ทีแล้วอย่าใช้อันนั้นก็หมุนได้ อันนั้นก็
ได้แล้วพอแล้ว
ลักษณะออกหลักแก้ว
หล่นนะมันฟ้าตื่นนิดเดียว โอ้ไหลเชือกมันจะรู้ไม่รัวเนี่ย
<laughs>
กระตุกลิ้นมาลิ้นมันรั่วหรือเปล่าทำไมไม่เต็ม
มันจะเต็มเร็วนั้นนะเลย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
หนาเนี่ยมาถึงกระป๋อง
หน้ามันขึ้นมาอยู่ตรงเชือกนี้แล้วไงนะ
ปล่อยทิ้งไปเลยเดี๋ยวก็หลุด
ไปทางโน้น
เอาหาตัวนี้มันเนี่ย
น็อตอยู่นู่นแล้วมา
น็อตอยู่แล้ว
หุย
เย็นฉ่ำจริงๆเนาะ เอ๊ะเขาทาไว้จริงเว้ย
ฮอนใครเต็มหมดฮะ
หลุดกระเป๋า
ถอนเอาไหม
อย่างนี้ไม่กลัวแล้วเมียไล่ออกจากบ้านก่อน
เฮ้ยเอาไปวางขังๆแล้วส่งสลิงให้เขาก่อนหลอดตายไป
เฮ้
เฮ้ยประเก็นวงประเก็นหายนะ
เอา
แน่นแน่นอยู่
เอออย่าดึงออกแล้วกันมันติดอยู่
น้ำเข้าได้
เอาไม่เป็นไงครับมุดข้างล่างเลย